ว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นลำดับต้นๆที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว
ดังนั้นในเรื่องของมัคคุเทศก์เนี่ยเราก็จะไม่อยู่ในอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเฉพาะสายงานที่ต้องเข้ามามีบทบาทเพิ่มเติม ในเรื่องของประชาคมอาเซียนหลักนะฮะ ซึ่งจะเข้ามาช่วยแก้วิกฤตในเรื่องถ้าหากว่าจะผ่านเนี่ยก็ต้องผ่านทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับแล้วก็มีความรู้ทางด้านของการคนทำครัวอย่างนี้นะครับก็จะมีลำดับแรงงานเราก็ต้องไปสอบที่กรมแรงงานขอใบรับรองทั้งประเทศเพราะว่าบุคลากรทุกๆคนเนี่ยนะครับจะมีส่วนสำคัญในการที่จะ สำหรับในส่วนของมัคคุเทศก์นะครับจะไม่เกี่ยวกับ32ตำแหน่งงานนี้นะครับ
อันนี้เนี่ยคือเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องมีการจัดงานในวันนี้ อันนี้เนี่ยคือเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องมีการจัดงานใน
รับในระหว่างกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน โดยผู้ผ่านการรับรองคุณ
ความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว ประเทศไทยเองได้ลงนามให้ใน
ในการจัดประชาพิจารณ์ทั้ง4ภาคนี้นะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยกระบวนการของกลุ่มประชาคมอาเซียนเนี่ยเขารวมตัวเป็นอย่างไร แต่จึงที่ว่า ในการจัดประชาพิจารณ์ทั้ง4ภาคนี้นะครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยคณะกรรมการ ที่เรามีอยู่ตรงนี้ฮะจึงมีอำนาจค่อนข้างครอบนี้ก็คือแนวทางที่เราจะดำเนินการ ดังนั้น ในการจัดทำประชาพิจารณ์
ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมบุคลากรด้านการท่อง
เนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะมีรายละเอียดที่แต่ละประเทศเนี่ยมีขั้นตอนรายละเอียดที่อาจจะแตกต่าง
ภาษาย่อคือ NTTB และคณะกรรมการรับรองคุณวิชา
ประเทศไทยไม่มีประเทศเวียดนาม แต่จะมีจังหวัด
ที่เราได้ตกลงความร่วมมือกันแล้วนะครับเราก็ได้มีการทำคู่มือนะครับ
เวียดนามทำไมครับ ด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารเช่นประมาณบ่าย ก็ชั่วโมง 20 ประมาณชั่วโมงนิดๆพอๆกันครับ เชียงใหม่กับสิงคโปร์
รัฐบาลได้มอบให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นหน่วยงานหลัก ในการกำหนด